นี่แหละ ขออนุญาตถอดไม่งั้นเสียงมันจะเป็น อู้ฟู่อยู่ในใจ ก็ขอกราบ สวัสดีท่านนายกสภาสถาบันกรรมการสภาสถาบัน ท่านอธิการบดีและคณาจารย์ บัณฑิต ที่เคารพรักทุกท่าน ขอก่อนอื่นขอแสดงความชื่นชมยินดีกับ ผู้ที่กำหนดนโยบายอันได้แก่สภาสถาบัน และผู้บริหารอันได้แก่ท่านอธิการบดีและทีมบริหาร แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ได้ สั่งสอนพวกเรามาจนกระทั่งจบหลักสูตร แล้วก็ได้รับปริญญาในวันนี้ ทั่วโลกเนี่ยเขาจะแบ่ง ชั้นการศึกษาไปหลักๆสามชั้นด้วยกัน คือชั้นประถมอย่างที่เรารู้กัน ประถมแปลว่าเบื้องต้น ชั้นมัธยมมัธยมแปลว่าตรงกลาง แล้วก็สูงสุดก็ชั้นอุดมอุดมศึกษาว่างั้น บัดนี้พวกเราทั้งหลายก็เป็นบัณฑิตของอุดมศึกษา ส่วนสถาบันของเราเนี่ยชื่อว่าสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ผู้ที่เขาตั้งชื่อสถาบันเราเนี่ยเขาคงต้องมีเจตนา ถึงได้ตั้งชื่ออย่างนี้ขึ้นมา คือเป็นการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ย คติไม่ว่าศาสนาไหนก็ตาม ถือว่าคนเราทุกคนเนี่ยต้องต้องเรียนรู้เกิดมาแล้วต้องเรียนรู้ตลอด สุดท้ายก็มาลงเอยว่าต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะ จบประถมแล้วก็ยังไม่พอจบมัธยมไม่พอจบอาชีวะก็ไม่พอ จบอุดมศึกษาก็ยังไม่พออีกนะ ต้องเรียนรู้ต่อไปอีก เพราะนั้นวันนี้พวกเรามา รับปริญญานี้ก็ถือว่าเราจบขั้นหนึ่งละของอุดมศึกษาซึ่งเขามีสามขั้น ตรีโทเอกของเราก็จบละ บางคนก็ใช้เวลา ค่อนข้างมากกว่าที่จะจบอุดมศึกษาได้แต่ก็จบ ต้องแสดงความชื่นชมตรงนี้นะครับ ด้วยเหตุผลนานาประการบางคนก็ เมื่อสำเร็จ มัธยมแล้วก็ไม่สามารถจะศึกษาอุดมศึกษาได้ต่อทีเดียวเลยต้องรอ จนกระทั่งได้จังหวะชีวิตที่จะเข้ามารับการศึกษาแต่ก็จบวันนี้ก็ถือว่าจบเท่าเทียมกัน คำว่าบัณฑิตบัณฑิตนี่มักจะสงวนไว้สำหรับผู้จบอุดมศึกษา จะเป็นตรีก็ได้โทก็ได้เอกก็ได้ ตรีเขาก็เรียกว่าบัณฑิตเฉยๆถ้าโทก็เรียกมหาบัณฑิต ถ้าเอกเขาเรียกดุษฎีบัณฑิตเขาก็มีชื่อของเขาโดยเฉพาะแต่วันนี้เราก็เป็นบัณฑิตทั้งสามชั้นนั่นแหละ ท่านพุทธทาสได้ให้นิยามคำว่าบัณฑิตว่าอย่างนี้ว่าบัณฑิต ได้แก่ผู้ที่มีปัญญาความรู้และ ประพฤติดีประพฤติชอบ บัณฑิต คือผู้มีปัญญาความรู้และประพฤติดีประพฤติชอบ ถ้าอย่างนั้นเราเรา เรามีความรู้อย่างเดียวแล้วก็ประพฤติชั่วอย่างนี้ก็ไม่ใช่บัณฑิตสิ ก็ถูกต้อง มีความรู้ดีเหลือเกินแต่ว่าประพฤติชั่วเขาไม่เรียกบัณฑิต ไม่เรียกบัณฑิต หรือว่าประพฤติดีดีแต่ว่า ไม่มีความรู้โง่เหลือเกินเขาก็ไม่เรียกบัณฑิตเหมือนกันเพราะนั้นต้องมีสององค์ประกอบ คือผู้มีปัญญาความรู้และประพฤติดีประพฤติชอบวันนี้ท่านบัณฑิตทั้งหลายเนี่ย ทางสภาทางสภาสถาบันก็ได้อนุมัติให้พวกเราได้รับปริญญาเป็นบัณฑิต เพราะเขาเห็นว่าพวกเราเนี่ย มีปัญญาความรู้ด้วยแล้วก็ มั่นใจว่าจะออกไปประพฤติดีประพฤติชอบ ใช้ความรู้นั้นให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อครอบครัว แล้วก็ต่อส่วนรวมต่อบ้านเมืองด้วย เมื่อเช้าได้ได้ฝากคุณธรรม ที่ เป็นคุณธรรมที่บ่มเพาะขึ้นมา สามระดับด้วยกันคือระดับครอบครัวของคนไทย ระดับชุมชนไทยแล้วก็ระดับประเทศระดับอาณาจักรตั้งแต่โบราณนะ ระดับครอบครัวเนี่ยพวกเราที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าเราจะ อยู่ภาคไหนก็ตามนับถือศาสนาไหนก็ตามแต่ว่ามีลักษณะ คล้องจองกันว่า ในครอบครัวเนี่ย ผู้ใหญ่ ผู้ที่อาวุโสกว่าในครอบครัวในตระกูลเดียวกันก็จะให้ความรักความเมตตากับผู้ที่น้อยอายุน้อยกว่า พี่ให้ความรักเมตตากับน้อง และผู้ที่อายุน้อยกว่าก็จะให้ความรักความเคารพพี่ พ่อแม่กับลูกก็มาในสัมพันธ์เดียวกัน ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายกับหลานก็เหมือนกันใช้ใช้ใช้ระดับเดียวกันคือใช้ใช้ความรักความเมตตาหรือความเคารพรัก แล้วแต่ว่าใครจะอาวุโสมากกว่ากันเนี่ยนะอันนี้เป็นฐานเลยคือความรัก และอีกอันหนึ่งก็คือความกตัญญูรู้คุณ ตอบแทนคุณท่าน อันนี้เป็นลักษณะครอบครัวไทยจริงๆนะ ถ้าใครอกตัญญูนะถือว่าผิดทำนองครองธรรม ทางอีสานก็บอก มันผิดฮีตแหละ คือจารีตมันผิดจารีต จารีตก็คือ แนวปฏิบัติหรือ วิธีปฏิบัติที่สืบทอดกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า เพราะฉะนั้นในครอบครัวก็จะมีคุณธรรมสองชุด ความรักความเมตตา อีกอันหนึ่งก็คือความกตัญญูรู้คุณแล้วก็ตอบแทนคุณท่านเนี่ยนะ ทั้งสองอันเนี่ยอย่างอื่นนะมีอีกนะ แต่ว่าทั้งสองอันเนี่ยเป็นคุณธรรมพื้นฐานเลย ที่ทำให้ครอบครัวไทยเนี่ยมั่นคง วันนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์ครอบครัวที่เปราะบาง ครอบครัวที่ไม่มั่นคงเนี่ยเขาเพราะว่าขาด ชุดคุณธรรมทั้งสองชุดนั้น ก็หวังว่าบัณฑิตจะจะประพฤติดีประพฤติชอบ แล้วก็นำเอาชุดคุณธรรมทั้งสองชุดเนี่ยไปใช้ในครอบครัว ส่วนในชุมชนนี้พวกเราเรียนวิชาชุมชนมาเยอะ เรียนวิชาชุมชนมาเยอะ ชุมชนไทยเนี่ย มีลักษณะเฉพาะอย่างหนึ่งคือ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำใจต่อกัน โดยเฉพาะถ้าสมาชิกในชุมชนเนี่ย คนใดคนหนึ่งตกทุกข์ได้ยากก็ดี เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีเนี่ยก็จะช่วยกัน มีความกรุณา มีความมีน้ำใจต่อกันและกัน ช่วงโควิดสองปีนี้ก็ชัดเจน ตอนที่ระบาดมากๆเนี่ยพวกเราช่วยกันเต็มที่เลย ตั้งโรงทานบ้าง ตั้งโรงที่ มีเครื่องอาหารการกินของใช้ที่จำเป็นบ้าง ใครจะมาหยิบเอาก็เชิญ ประเทศอื่นเขาก็แปลกใจแล้วก็เข้ามาถ่ายเป็นทีวีไปออกประเทศเขาว่าโอ้โห คนไทยนี่น้ำใจเหลือเกินจริงๆ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ออกมาช่วยนะ พวกเราคงเห็นข่าวแล้วใช่ไหมครับ คือคือช่วยกันจริงๆ ช่วยกันจริงๆ ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครสั่ง แต่มันทำโดยมัน ดี เอ็น เอ อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของคนไทย พวกเราเป็นคนไทยต้องช่วยเหลือกัน ก็ขออนุญาตฝาก คุณธรรมชุดนี้ให้กับบัณฑิตทุกคนด้วยนะครับ เห็นใครตกทุกข์ได้ยาก มีอะไรที่เราจะช่วยเหลือเขาได้ จะแนะนำก็ดี จะอะไรก็ดีเนี่ยช่วยเถอะครับ ช่วยเถอะครับ และสุดท้ายเนี่ยในฐานะที่ เป็นอาณาจักรเดียวกัน เป็นประเทศเดียวกัน คุณธรรมสำคัญที่สุดเลยที่ทำให้ประเทศไทยมั่นคงมาได้ โดยเฉพาะอย่างน้อย เจ็ดร้อย กว่าปีหลังเนี่ย บางเราก็เสียกรุงบ้างนะ สองครั้ง ที่เสียกรุงเนี่ยนักประวัติศาสตร์ก็บอกว่าเป็นเพราะว่าแตกความสามัคคี แต่ที่ฟื้นเอกราชได้เพราะว่าไปสร้างความสามัคคีใหม่ขึ้นมา แล้วที่ทอดยาวมาได้ยั่งยืนมาได้ ก็เพราะความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ เราเป็นคนไทย เราอยากเห็นประเทศเราเนี่ยมั่นคงสงบ เราจะได้ อยู่อย่างมีความสุขในครอบครัวเรา อยู่กันด้วยน้ำใจในชุมชนเรา เราอยากจะเห็นบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยเป็นของพวกเราไม่ใช่ของคนอื่น ถ้าเราอยากจะเห็นอย่างนั้นก็คือเราต้องเป็น กุญแจตัวสำคัญอันหนึ่งที่สร้างความสามัคคีปรองดอง ให้กับชาติเรา มีปัจจัยอะไรก็ตามที่จะมาทำให้ความสามัคคีนี้ สึกกร่อนนี่เราก็ไม่ยอม ต้องรีบอุดรอยรั่ว ต้องรีบอุดรอยรั่วรอยแตกร้าว พยายามทำยังไงให้คนเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกัน ทำยังไงทำให้เขาเนี่ยร่วมมือซึ่งกันและกัน การสร้างความสามัคคีปรองดองเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ไม่ใช่เฉพาะทหารตำรวจ หรือว่านักบวชไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน เป็นหน้าที่ของพวกเรา อันนี้เป็นทั้งหมดของชุดคุณธรรมที่เป็นลักษณะเฉพาะของคนไทยอาจจะเหมือนกับประเทศอื่นก็ไม่เป็นไรนะแต่อันนี้คือชุดของเรา อีกชุดหนึ่งที่อยากจะฝากพวกเรา เป็นสิ่งที่ผมได้มาจากพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่เก้าในช่วงเจ็ดสิบปีเนี่ยมีคนเอาพระบรมราโชวาทไปวิเคราะห์ สิบปีแรกเนี่ยท่านรับสั่งถึงเรื่องอะไรสิบปีที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยที่รับสั่งถึงบ่อยที่สุดเตือนสติพวกเราคนไทยคือ ความซื่อสัตย์สุจริต ความซื่อสัตย์สุจริตและหน้าที่อันที่สองที่ท่านเตือนเราบ่อยมากคือขอให้ทุกคนทำตามหน้าที่ของตัวเอง หนึ่งความซื่อสัตย์สุจริตสองขอให้ทุกคน ทำตามหน้าที่ของตัวเอง เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เราฟังบ่อยมาก พระเจ้าอยู่หัวก็สอนเราพ่อแม่ก็สอนเรา พระสงฆ์องค์เจ้าก็สอนเทศเรื่องซื่อสัตย์สุจริต ต้องใช้เวลาคิดบ้าง ไม่ใช่ฟังเฉยๆแล้วก็ผ่านไป เราต้องคิดบ้าง ว่าทุกความคิด ทุกคำพูดทุกการกระทำของเราเนี่ยมันวางอยู่บนความจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องฝึกตนเอง ฝึกตนเอง เรื่องที่สองเรื่องทำตามหน้าที่เนี่ย เรื่องทำตามหน้าที่ต้องขอ อนุญาตนำเอา คำอธิบายพระราชคำอธิบายเนี่ยของสมเด็จพระเทพรัตน์เมื่อสองห้าห้าเจ็ด ท่านท่านเคย ปาฐกถาส่งปาฐกถาแล้วก็มีคนไปไปลอกมาในวารสารมูลนิธิชัยพัฒนาเดือนธันวาสองห้าห้าเจ็ด ท่านรับสั่งถึง พระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกของท่าน ตอนนั้นรัชกาลที่เก้ายังทรงพระชนชีพอยู่ ท่านรับสั่งว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงยึดมั่นในหน้าที่ หกสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทรงยึดมั่นในหน้าที่ แล้วก็รับสั่งไว้อย่างนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีหน้าที่สองหน้าที่หนึ่งคือหน้าที่เป็นพระมหากษัตริย์ แล้วก็รับสั่งว่าตั้งแต่โบราณ ใครเป็นพระเจ้าแผ่นดินหรือพระมหากษัตริย์มีหน้าที่ ต้องดูแลราษฎร ต้องดูแลราษฎรแม้ว่าจะเป็นยุค ของประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญก็เหมือนกัน ท่านก็ยังต้องมีหน้าที่ดูแลราษฎร ช่วยรัฐบาล เช่นตามชายแดนไม่ค่อยมีใครไปตรวจไปเยี่ยมท่านก็ขอให้ตชดตั้งโรงเรียนตชดสอนพวก ลูกหลานชนกลุ่มน้อยให้เขาได้เรียนหนังสือ สุดท้ายให้เขาเป็นคนไทยด้วยนะ บ้านเมืองเราก็สงบนะ คือ ทรงปฏิบัติหน้าที่ดูแลราษฎรเสริม เสริมหนุน ที่รัฐบาลทำอยู่ แต่อันนี้ท่านทำเต็มที่เลย เรื่องแหล่งน้ำเอ่ยเรื่องการเกษตรเอ่ยเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยท่านก็ ทรงงานของท่านเต็มที่เลยเพราะว่าท่านอยากช่วยเหลือราษฎรหน้าที่ของท่าน เป็นหน้าที่ของพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่โบราณหน้าที่ที่สอง สมเด็จพระเทพรับสั่งว่าหน้าที่ที่สองคือทรงเป็นพลเมืองดี พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยต้องทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็ รับสั่งว่าอย่างนี้ว่าการเป็นพลเมืองดีคือ เห็นอะไรจะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ เห็นอะไรจะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ บัณฑิตทุกท่านครับ ท่านก็มีสองหน้าที่เหมือนกัน จริงๆท่านมีหน้าที่เยอะนะ หน้าที่ในฐานะลูกในครอบครัว ท่านก็ต้องดูแลพ่อแม่ ท่านเป็นพี่ก็ต้องดูแลน้องเป็นน้องก็ต้องดูแลพี่ ไปที่ทำงานท่านก็มีหน้าที่ของท่านท่านก็ต้องทำงานแต่มันมีหน้าที่ที่สองอ่ะ ที่ไม่ใช่หน้าที่ ลูกหรือพี่หรือน้อง แต่เป็นหน้าที่ของคนไทย เราเป็นคนไทยหนึ่งคน เราต้องมีหน้าที่ ทำเพื่อบ้านเมืองเป็นพลเมืองดีเข้าใจนะฮะเหมือนพระเจ้าอยู่หัวเรามีคนไทยตอนนี้หกสิบเจ็ดล้านคนเศษ แล้วหกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ยไม่มีใครเป็นยกเว้นสักคน ต้องทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีด้วย แล้วถ้าเราปลูกฝัง ลูกหลานเรานะ ให้ทำหน้าที่ที่สองคือเป็นพลเมืองดี หรือในที่ทำงานเราปลูกฝังลูกน้องเราให้เป็นพลเมืองดี หรือว่าเราเป็นครูบาอาจารย์ปลูกฝังลูกศิษย์เราให้เป็นพลเมืองดีสุดท้ายเนี่ย คนไทยทุกคนทั้งท่านมีอายุบัดนี้หรือว่าที่เกิดมาใหม่หรือจะโตขึ้นมาใหม่เนี่ย เขาก็จะเข้าใจบทบาทของเขาในหน้าที่ที่สองคือหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดีแล้วถามว่าทำยากไหมบอกไม่ยาก เห็นอะไรจะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ทำนะลูก เห็นอะไรจะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ทำนะครับลูกพวกเรา ยากไหมฮะ ไม่ยากเลย หน้าที่พลเมืองดีนี่ไม่ยากเลย แต่ถ้า ทั้งประเทศเลย ตระหนักตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้อย่างเข้มแข็งนะอันนั้นแหละคือความมั่นคงความเข้มแข็งของประเทศไทย จุดผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ ที่ฝากคือ ชุดคุณธรรมสามชุด เป็นคุณธรรมในครอบครัวคุณธรรมในชุมชนแล้วก็คุณธรรมที่มีต่อบ้านเมือง อันที่สองก็คือคุณธรรมที่รัชกาลที่เก้าท่านสอนไว้ ก็คือหนึ่งความซื่อสัตย์สุจริต และอันที่สองคือ ความเป็นพลเมืองดี การทำตามหน้าที่หน้าที่ หน้าที่หลักของแต่ละคนกับหน้าที่รวมของทุกคนรวมกันเป็นพลเมืองดีถ้าทำอย่างนี้ได้ประเทศจะมีความมั่นคง อบอุ่น เจริญได้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพบูชา เป็น หลัก แนวคิด เป็นธรรมะเป็นอะไรก็ได้ที่ท่านนับถือเนี่ยเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไป ขอให้ทุกคนตระหนักอยู่เสมอว่านอกจากหน้าที่ส่วนตัวแล้วเรายังมีหน้าที่ร่วมด้วยคือหน้าที่ในการเป็นพลเมืองดีต้องทำสิ่งที่ดีๆงามๆต่อประเทศชาติของเราร่วมกัน ขอบพระคุณมากครับ